หลีกเลี่ยง 5 ข้อต่อไปนี้ และชีวิตคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง 5 ข้อที่ถ้าคุณเลี่ยงได้เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยเยอะมากๆนะครับ 5 ข้อเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ข้อที่1นะครับคือ หลีกเลี่ยงการคิดว่าชีวิตเราเนี่ยไม่สามารถลิขิตได้นะครับ บางคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่มาดูดวงมาปรึกษาเนี่ย เราพูดกันตรงๆว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมันเป็นไปตามกรรมเก่าชีวิตเราเนี่ยมันไหลไปตามกรรมที่ทำมาในอดีตชาตินะครับ บางคนโทษไปถึง10ชาติที่แล้วก็มีนะบางคนโทษไปถึงโอ้โหไม่รู้กี่ชาติก่อนก็มีนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ กรรมในอดีตเนี่ยมันส่งผลมาที่ปัจจุบันนะครับ ก็คือถ้าชาติที่แล้วเราทำไม่ดีปัจจุบันเราก็อาจจะ ลำบากกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ อาจจะต้องสู้กับชีวิตมากกว่าคนอื่นๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าอนาคตคุณจะไม่ดีนะครับ เพียงแต่คุณต้องขยันมากกว่าคนอื่น ต้องหาลู่ทางต้องศึกษาหาความรู้มากกว่าคนอื่นๆ ไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จไม่เกี่ยวนะครับ บางคนเนี่ยดูดวงแล้วจะชอบโทษว่าโอ้ยชาติที่แล้วเราทำไม่ดีอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จริงๆเนี่ย อดีตมันส่งผลมาถึงแค่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันเราอาจจะมีชีวิตที่ไม่ได้สุขสบายนะอาจจะมีชีวิตที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับ คือถ้าต้นทุนชีวิตเราน้อยกว่าคนอื่นเราก็ต้อง ขยันแล้วก็ศึกษาหาความรู้ทางอื่นๆบ้างนะครับ อาจจะต้องขวนขวายมากกว่าคนอื่นนิดนึง แต่ชีวิตในปัจจุบันของคุณ ผมพูดเลยว่า ทุกอย่างเนี่ยอนาคตของคุณมันขึ้นอยู่กับปัจจุบันนะครับ บางคนรวยมา อนาคตก็หมดได้นะครับ ถ้าไปยุ่งกับอบายมุขมีหลายเคสแล้วนะครับ บางคนเกิดมาจนแต่รวยได้ก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณรู้ว่าชีวิตคุณลิขิตเองได้นะครับ อย่าไปโทษกรรมเก่าอดีตชาติมากมายนะครับ อยากให้คุณเนี่ยคิดว่าจริงๆชีวิตคุณลิขิตเองได้นะครับ แต่อาจจะต้องขยันแล้วก็ศึกษาหาความรู้มากกว่าคนอื่นหน่อย นะครับ ข้อที่2นะครับ ทำแต่สิ่งที่ชอบมากๆถนัดมากๆแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ คือการสร้างรายได้เนี่ยผมพูดนิดนึงว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆในยุคนี้นะครับสำหรับบางคนชอบเล่นดนตรี ชอบร้องเพลงชอบเล่นเกมแล้วสร้างรายได้ได้เนี่ยอันนี้เราพูดกันตรงๆเลยว่าคนพวกนี้ ค่อนข้างโชคดีนะครับใช้คำว่าค่อนข้างโชคดีที่สร้างรายได้ได้ แล้วก็เก่งด้วยนะครับแต่ในขณะที่บางคนเก่งนะเก่งบางคนเล่นดนตรีเก่งมากเล่นเพราะมากเสียงไพเราะมากบางคนเล่นเกมเก่งมากๆแต่ยังสร้างรายได้ไม่ได้สักทีคืออันเนี้ยเราก็ มันมีหลายๆปัจจัย นะครับจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามมากแล้วพลิกแพลงหลายทางแล้วเหมือนกับว่า ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดอะขยันแล้วพลิกแพลงแล้วทำ ทุ่มเทตั้งใจแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยบางทีเราอาจจะลองหาใช้คำว่าลองหาแล้วกันช่องทางอื่นดูไหมนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะ ไม่ใช่ทางของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ การทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถนัดเนี่ยถ้าใครทำเป็นอาชีพได้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับนอกจากเก่งแล้วเนี่ยถือว่าเฮงด้วยนะครับแต่บางคนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับแต่ยังเป็นอาชีพไม่ได้เนี่ยก็ต้องลองหาลู่ทางอื่นดูนะครับเพราะว่าการสร้างรายได้ในยุคปัจจุบันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทุกวันนี้คนเราต้องกินต้องใช้ครับ ข้อที่3นะครับ ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ แต่ถ้าล้มเหลวแล้วไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรับปรุงเนี่ยอันนี้น่ากลัวมากๆนะครับคือทุกวันนี้การที่คนหนึ่งคนทำอะไรแล้วล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ย ต้องผิดบางคนต้องผิดพลาดบางคนต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับ การที่คุณล้มเหลวก่อนแล้วค่อยสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะครับแต่ถ้าเราล้มเหลวแล้วเราไม่ศึกษาหาความรู้ไม่พยายามไปเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขเนี่ยอันนี้แย่แน่ๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วมากๆเทรนด์โลกเนี่ยไปไวแบบโอ้โห ไวมากๆมีการพูดถึงทรัพยากรใต้น้ำมีการพูดถึงทรัพยากรอวกาศก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย คือการที่เราล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ มนุษย์ป้าข้างบ้านมันหัวเราะเราปล่อยมันไปนะครับเขาก็ทำได้แค่นั้นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียนรู้จากความล้มเหลวเนี่ยมีหลายๆคนล้มเหลวแล้วกลับมาสำเร็จได้เยอะมากๆแต่ถ้าเราไม่ยอมเรียนรู้อะไรเลยเนี่ยมันก็ลำบากแล้วนะครับข้อที่4นะครับ เลือกเล่นแต่ในกติกาที่มีขีดจำกัดอ่ะข้อนี้คืออะไรยกตัวอย่างเช่นงานในปัจจุบันเนี่ย ที่เอาตัวเราเองอ่ะไปผูกกับเวลาเป็นรายได้เวลาเท่ากับรายได้เช่นสมมุตินะ คุณทำงานชั่วโมงหนึ่งเนี่ย1ชั่วโมง50บาทสมมุตินะ1ชั่วโมง50บาททำงานต่อวัน ได้10ชั่วโมง ได้วันละ500นะครับ ทำยังไงให้ เดือนนี้มีรายได้เดือนละสัก100,000โอ้ยากมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการเอาเวลาไปผูกกับรายได้เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่เมื่อก่อนผมก็เคยตกหลุมพรางนี้นะตอนเป็นนักเรียนนะครับคือโหขยันมากแม่งแล้วพอคิดว่าเฮ้ยอยากมีรายได้เดือนละแสนทำไงวะโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้นี่หว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีข้อจำกัดเช่น อาจจะทำได้แค่วันละเท่านี้จำนวนชั่วโมง1ชั่วโมงขยันให้ตายยังไงก็ได้แค่50-60 บาทสมมุตินะคือไม่ผิดนะครับคือบางคนเนี่ยต้นทุนชีวิตอาจจะน้อยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับคืออย่าเพิ่งลาออกจากงานประจำนะครับทำไปก่อนเราทำไปก่อนใช้คำว่าทำไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ในช่วงเวลาที่ว่างที่พักผ่อนหรืออะไรเนี่ยลองมาศึกษาหาความรู้ยุคนี้มีอาชีพใหม่เยอะมากๆนะครับยุคนี้อาชีพใหม่แบบเยอะมากๆคือผมใช้คำว่าไงเดียมันเยอะแบบ ไม่ทันอ่ะ คือเยอะจนแบบเราเองก็ตามไม่ค่อยทันนะครับมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับอาชีพใหม่ๆที่สามารถทำได้ในเวลาว่างนะครับแล้วพอคุณสำเร็จเนี่ยคุณค่อยเฟดตัวออกมาจากงานประจำนะครับอาชีพที่ไม่ขึ้นอยู่กับ การ เอาเวลาไปผูกกับรายได้คือบางคนเนี่ยอาจจะหาเจอเร็วก็โชคดีหน่อยนะครับ แต่บางคนเนี่ย หา เจอช้าหน่อยก็อาจจะต้อง อดทนนิดนึงนะครับคือดังนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาหาความรู้นิดนึงนะครับสุดท้ายนะครับข้อที่5นะครับ อยู่กับงานที่ไม่ทำเงินสร้างอนาคตไม่ได้สักทีนึงนะครับงานบางงานเนี่ยเป็นงานที่ดีนะครับเป็นงานที่ เรียกได้ว่าไงอ่ะเราชอบนะแต่บางงานมันเหมือนกับว่ามันก็มีข้อจำกัด มันคือมันอิงไปกับข้อที่แล้วด้วยนะครับบางงานเป็นงานที่มีเกียรติด้วยบางงานเป็นงานที่คนนับถือแต่ว่ามัน สร้างอนาคตสร้างอะไรได้ยากอันเนี้ยมันก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ใช้เวลาในการหาอาชีพเสริมเยอะมากๆนะครับในยุคนี้เนี่ยอาชีพเสริมมัน เยอะมากๆแล้วอาชีพเสริมเนี่ยถ้าทำดีๆทำถูกหลักทำแล้วติดเนี่ยโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าหลายๆคนรวยกว่าทำงานประจำอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ใครลาออกนะครับเพราะว่าหลายๆหลายๆเคสหลายๆประสบการณ์ที่มาแชร์กับผมเนี่ยที่มาดูดวงเนี่ยบางคนลาออกมาโดยที่ไม่มีอะไรรองรับเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ถือว่าแชร์ประสบการณ์จากการดูดวงด้วยนะครับไม่ใช่ประสบการณ์ของผมคนเดียวนะครับประสบการณ์ของคนที่มาดูดวงกับผมด้วยนะครับก็คือเขาแชร์ประมาณว่าอย่าเพิ่งลาออกถ้าหากว่ายังไม่มีงานอะไรมารองรับนะครับแต่ว่าถ้า คุณทำอยู่เนี่ยคุณต้องพยายามเอาเวลาว่างก็พูดตรงๆว่าคนที่มีต้นทุนชีวิตน้อยเนี่ยเหนื่อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ ชีวิตคุณจะดีกว่าเดิมได้ถ้าคุณพยายามศึกษาหาความรู้เพราะว่าอาชีพใหม่เดี๋ยวนี้เยอะมากๆบางอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจอย่างสมมุติ Affiliate อะไรพวกนี้เยอะมากๆมันไม่ได้มีแค่เป็นนักแคสเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับยุคนี้เนี่ยมันอาชีพมันแบบโอ้โหเพิ่มขึ้นเยอะอาชีพทางออนไลน์นะครับทุกคนมีสื่อในมือนะครับดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาหาความรู้ดูนะครับเพราะว่า ทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ทุกคนที่เคยมาดูดวงกับผมแล้วแบ่งปันประสบการณ์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ มีคุณค่ามากๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ